โรงเรียนบ้านหนองลาด ราษฎร์อุทิศวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ตั้งอยู่ที่บ้านหนองลาด ตำบลหนองลาด อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร บริหารงานโดยนายวิษณุ ซ้ายสุพรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายธนาพล ตาขัน รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 21 คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 223 คน โรงเรียนบ้านหนองลาด ราษฎร์อุทิศวิทยาคม จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 บริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองลาด ราษฎร์อุทิศวิทยาคม ได้จัดการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง ซึ่งเป็นการพัฒนาและเสริมสร้างความรู้ทักษะและความสามารถใหม่ๆ ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2567 จำนวนทั้งสิ้น 7 รายการ ได้แก่ การแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.6 การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับ ป.1 ถึง ป.6 การแข่งขันทำน้ำพริก ผักสด เครื่องเคียง ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้น ม.1 ถึง ม.3 การแข่งขันทำน้ำพริก ผักสด เครื่อง ระดับชั้น ม.1 ถึง ม.3 การเตรียมความพร้อมสถานศึกษาสู่เรียนดีมีความสุขทุกมิติ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนน่าอยู่ ด้านความพร้อมของอาคารสถานที่และบรรยากาศในชั้นเรียน มีการตรวจสอบซ่อมแซมและปรับปรุงอาคารเรียนห้องเรียนให้ปลอดภัย ตรวจสอบระบบไฟฟ้า ระบบประปา สนามกีฬา สนามเด็กเล่นให้เหมาะสมกับวัยและปลอดภัยต่อการใช้งาน พัฒนาห้องน้ำ ห้องส้วมให้ได้มาตรฐาน สุขาดีมีความสุขเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของนักเรียน จัดทำป้ายนิเทศ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ มุมประสบการณ์ที่เป็นปัจจุบันและทันต่อเหตุการณ์ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปัจจุบัน ดำเนินการจัดการระบบการประกันคุณภาพภายใน แผนการดำเนินงานด้านการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาทั้งระดับปฐมวัยและระดับขั้นพื้นฐานที่เป็นปัจจุบัน ดำเนินการรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR และมีการนิเทศภายในของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ คุณครูพากเพียร การดำเนินการด้านปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อความเป็นเลิศทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรมพัฒนาอย่างหลากหลาย ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรกำหนด เตรียมสื่ออุปกรณ์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการศึกษาข้อมูลรายบุคคล จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียนเอกสาร ธุรการชั้นเรียน ดำเนินการด้านการอ่านออก เขียนได้ของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีสื่อนวัตกรรมที่นำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้จากการปฏิบัติเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ส่งเสริมกระบวนการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ส่งผลให้เกิดทักษะการแก้ปัญหาหรือ Coding ส่งเสริมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กปฐมวัยอย่างหลากหลาย จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติ RTNT และ ONET ผู้เรียนมีความสุข ดำเนินการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน ช่วยลดภาระของผู้ปกครอง และสร้างความมั่นใจให้กับชุมชน เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ผู้เรียนมีความสะอาดด้านร่างกาย เครื่องแต่งกายสะอาดเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบของสถานศึกษา มีอุปกรณ์การเรียนพร้อมในการเรียนต่อแบบเรียนในการจัดการเรียนการสอน ผู้เรียนได้รับอาหารกลางวัน อาหารเสริมครบถ้วน มีสุขภาวะทางด้านร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพจิตที่ดี ห้องเรียนคุณภาพ ชั้นอนุบาล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 3 6 มัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 3 ห้องเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาด และเหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอนบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่อการเรียนรู้ มีมุมส่งเสริมการเรียนรู้ ป้ายนิเทศต่างๆ บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู แต่งกายเรียบร้อยเหมาะสม มีการบริหารจัดการชั้นเรียน มีเอกสารธุรการชั้นเรียนอย่างครบถ้วน มีตารางกิจกรรมต่างๆ ของผู้เรียนที่ชัดเจน การจัดกระบวนการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ โดยการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรกำหนด มีสื่อ วัสดุ ดีไว้อย่างหลากหลายที่สอดคล้องและเหมาะสมต่อกระบวนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองลาด ราษฎร์อุทิศวิทยาคม ได้ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ เรียนดี มีความสุข ภายใต้หลัก การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและความมั่นคงของชีวิต โดยเน้นการเตรียมความพร้อมสถานศึกษาให้พร้อมในทุกมิติ ตั้งแต่วันแรกของการเรียนเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย คุณภาพ และเอื้อต่อการพัฒนาทักษะของผู้เรียนอย่างแท้จริง ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน และท้องถิ่น เป้าหมายสูงสุดคือให้ผู้เรียนทุกคนมีความสุขและเติบโตได้อย่างรอบด้าน ด้วยมาตรการเหล่านี้ พร้อมต้อนรับนักเรียนด้วยมาตรฐานที่ปลอดภัยทันสมัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิด โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูพากเพียร ผู้เรียนมีความสุข